เฮ้ยลายมือเอ๋ออ่ะอ่านให้ฟังแล้วฟัง
คืออะไรเนี่ย
นี่ อันนี้ใช่ไหม เป็นจดหมาย เชิญวิทยากรใช่ไหมนี่จะเป็นแบบนี้ เขาก็บอกว่าให้เขียนแบบนี้แต่ว่าให้ไปเปลี่ยน ชื่อหรืออะไรแบบนี้ใช่ปะ
อ่าฮะ
แต่ว่าหนูว่าเปลี่ยนหมดเลยไง
แต่งประโยคใหม่ใช่ไหมแต่งเนื้อเรื่องใหม่
แต่ว่าก็แบบนี้แหละ หนูก็ว่าอะไรรู้ไหม
อ่าฮะ แต่งว่า
อุ้ยเขินอ่ะ หนูบอกว่า
ไหนอ่านให้ป๋าฟังหน่อย
แต่ว่าหนูเขียนผิดเรื่องขอเชิญวิทยากรใช่ไหม คุณอัครพลยูฮันเงาะหนูก็บอกว่า สิ่งที่ส่งมาด้วยทักษะการเป็นยูทูบเบอร์ นี่เข้ากัน
อ่าฮะ
แล้วก็เขียนตามนี้ใช่ไหม ด้วยโรงเรียนสุเหร่าทรายกองดินได้จัดโครงการแนวทางเป็นยูทูบเบอร์ แต่เนี่ยเป็นขนมไทยแต่หนูเปลี่ยน เพื่อให้นักเรียนได้รู้แนวทางอาชีพออนไลน์
อืม
โดยจะจัดให้มีการ เฮ้ย เห็นลายมือ จะจัดให้มีการสาธิต
โอเคไหมให้ดู
แนวทางในวันศุกร์ ที่บอกว่าณห้องประชุมโรงเรียน ดังรายละเอียดนี้ที่ได้แนบมาดังนี้ ทางโรงเรียนเห็นว่าท่านเป็นผู้มีความรู้ชำนาญในแนวทางการเป็นยูทูบเบอร์จึงขอเชิญท่านมาเป็นวิทยากรสาธิต แนวทางการเริ่มต้นเป็นยูทูบเบอร์ให้นักเรียนสามารถนำไปเป็นอาชีพในอนาคตได้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา หวังว่าท่านจะให้เกียรติและมาเป็นวิทยากรและขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วย
อันนี้หนูเขียนเชิญป๋าเองหรือว่าโรงเรียนเขียน
หนูเขียนเอง
อ๋อเขียนเอง
ใช่ จากเรื่องขนมหวาน
อ้าว
หนูเขียนนะเป็นคุณติ๊บตระกูลมวย
<laughs> แต่งเรื่อง อยากให้ป๋าไปจริงๆไง
ใช่
ทำไมถึงเขียน
เพราะว่านึกป๋าออกไงเขาบอกว่าให้เปลี่ยนใช่ไหมแล้วหนูก็นึกป๋าออกคนแรกเลย
ไง อ้าวศิษย์เก่าไซของดินใครอยากให้บังติ๊บไปบอกแนวทางทำแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อสร้างรายได้หลักล้าน คอมเมนต์มาแล้วก็ไปบอกผอ.ยินดีไปครับเดี๋ยวไปให้ความรู้ฟรีๆเลย
เขาไม่ได้ให้แกไปนะ
อ้าว ก็ใครอยากให้ไปก็ไปบอกผอ.สิเดี๋ยวป๋าไปให้ฟรีเลย
อ๋อ อันนี้มันเป็นจดหมายสาธิตเฉยๆ
ก็รู้ก็หนูเขียนจดหมายนี่ถึงป๋าไงโอ้ยน่ารักที่สุดเลย
อ๋อ ใช่